พระธรรม เป็นศาสดาของเรา พระธรรม เป็นมหาศาสดาของโลก พระธรรม เป็นที่พึ่ง ที่ระลึก ของเราทั้งหลาย เพื่อให้ไกลจากความชั่ว สาธุชนทั้งหลาย พึงรู้จัก พระธรรม พึง ศึกษาพระธรรม เข้าใกล้พระธรรม มองเห็นธรรม และได้ดวงตาเห็นธรรม อย่างแจ่มแจ้ง ดังนี้เถิด ขอให้เจริญในธรรม